สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอ่างทอง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำไพขาขันมรี รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอ่างทอง ร่วมแสดงความยินดีและร่วมต้อนรับ นายพิริยะฉันทดิลก ที่มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ณ ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมติดตามภารกิจงานและมอบนโยบายการทำงานแก่บุคลากรในสังกัด เพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอ่างทอง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสกรจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการรายงานผลการปฏิบัติงาน การจัดทำรายงานประเมินตนเอง และแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผอ.สกรอำเภอสามโก้ และบุคลากร สกรอำเภอสามโก้ และสกรอำเภอแสวงหาเข้าร่วมโครงการดังกล่าว จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดชัยนาท สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง และร่วมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ โดยสกรจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับ สกรอำเภอเมืองอ่างทอง จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการประชุม เพิ่มประสิทธิภาพ การตรวจสอบผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ และค่าตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ พี อาร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะที่หนึ่ง โดยมีบุคลากรจากสกรอำเภอ ทำหน้าที่คุณสมบัติการจบ ข้อมูลนักศึกษา เอกสารทางการศึกษา และความถูกต้องของผู้จบหลักสูตร ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอ่างทอง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสกรจังหวัดอ่างทอง เข้ารับเกียรติบัตรจากนายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง รางวัลการประเมินผลการบริหารงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดอ่างทอง ได้รับรางวัลอันดับที่สอง หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายจ่ายภาพรวมดีเด่น วงเงินงบประมาณตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ในการประชุมคณะกรมการจังหวัด ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสกรจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากร ด้านการประกันคุณภาพในสถานศึกษา เชื่อมโยงสู่การประกันคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสกรอำเภอวิเศษชัยชาญ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสกรจังหวัดอ่างทอง ร่วมแสดงความยินดีและมอบช่อดอกไม้ แก่นายสุเทพแก่งสันเทีย ในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ กระทรวงศึกษาธิการ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดการประชุมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอ่างทอง พร้อมกันนี้ได้มอบเกียรติบัตรให้กับสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัดในด้านต่างๆ สรุปผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอเมืองอ่างทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาตามอัธยาศัย จากกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สู่ชุมชน ณ สกรตำบลตลาดกรวด กิจกรรมอื่นๆ ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง และร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดโพธิวงศ์ อำเภอเมืองอ่างทอง สกรอำเภอป่าโมก การศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าโมก ทำแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องวันปิยมหาราช กิจกรรมอื่นๆ ร่วมงานบำเพ็ญกุศลและพิธีถวายบังคมและวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ณ อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดป่าโมกวรวิหาร สกร.อำเภอสามโก้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมเพาะกะหล่ำปีร่วมกับประชาชนแกนนำ ที่สนใจการปลูกผักตามแบบเกษตรธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สกร.อำเภอสามโก้ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามโก้ กิจกรรมอื่นๆ ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการรายงานผลการปฏิบัติงาน การจัดทำรายงาน การประเมินตนเอง และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตองหนึ่ง รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดชัยนาท และมอบเงินปันผล ซึ่งเป็นการออมเงินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ของบุคลากร สกร.อำเภอสามโก้ สกร.อำเภอโพธิ์ทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาต่อเนื่อง จัดเวทีประชาคมร่วมกับผู้นำชุมชน เพื่อรายงานผลงานที่ผ่านมา และประชาสัมพันธ์งานเกี่ยวกับสกร.อำเภอโพธิ์ทอง การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง กิจกรรมอื่นๆ ร่วมพิธีวางพวงมาลา กิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอโพธิ์ทอง สกร.อำเภอไชโย การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวางแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ณ ตลาดนัดตอนเช้า หน้าสกร.อำเภอไชโย กิจกรรมอื่นๆ ร่วมกิจกรรมวันนวมินทรมหาราช ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนวัดไชโย และร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล ณ วัดกาญจนาภิเษก อำเภอไชโย และร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกวันปิยมหาราช ณ วัดไชโยวรวิหาร ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเทวราช สกร.อำเภอวิเศษชัยชาญ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการสอบ e-exam ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรอำเภอวิเศษชัยชาญ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อการศึกษาทุกวันอาทิตย์ กิจกรรมอื่น ๆ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เชื่อมโยงสู่การประกันคุณภาพภายนอก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดชัยนาท และขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้น และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญ สกรอำเภอแสวงหา การศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ประจำตำบล รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมอื่น ๆ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ วัดริวว่า อำเภอแสวงหา และร่วมงานพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีถวายบังคม วางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ณ โรงเรียนประสิทธิ์วิทยา อำเภอแสวงหา และเข้าร่วมโครงการถนนสายวัฒนธรรม ตำบลวังน้ำเย็น ณ วัดหนองยาง ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา